โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า เปิดทำการสอนระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ภายใต้การบริหารงานของ นายธนธรรมมีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่า ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน นายธนธรรมมีทอง มีภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด แบบเต็มเวลา ได้ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ครูประจำวิชาสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา ได้กำหนดตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน ได้วิเคราะห์จุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนบรรลุ และมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา จากพื้นฐานเดิมในด้านความรู้ ความเข้าใจ ทักษะ กระบวนการต่างๆ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และในผลการทดสอบระดับชาติ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนา หรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองเก่า ที่เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรม ในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ การเขียนเรียงความระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ ระดับศูนย์เครือข่าย เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแต่งคำประพันธ์กาบฉบัง สิบหก ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง สาม ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ ระดับศูนย์เครือข่าย เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันได หก ขั้น ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง สาม ได้รับรางวัล เหรียญทองชนะเลิศ ระดับศูนย์เครือข่าย เหรียญเงิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และตัวแทนนักเรียนโรงเรียนบ้านเมืองเก่า ได้เข้าร่วมแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมดจำนวน สิบสาม รายการ ได้รับรางวัล สิบเอ็ด เหรียญทอง และ หนึ่ง เหรียญทองแดง ได้รับรางวัลชนะเลิศ สอง รายการคือ กิจกรรมการแข่งขันการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้น ม หนึ่งถึงสาม และกิจกรรมการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้น ม หนึ่งถึงสาม มีกระบวนการดำเนินงาน ดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ โดยการจัดกิจกรรมโฮมรูม การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหา นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ผู้นำชุมชน สถาบันทางศาสนา กลุ่มศิษย์เก่า ภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงพยาบาลชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล ร่วมพัฒนาการเรียนรู้ มีการเกื้อหนุนพึ่งพากัน ทำงานร่วมกันในลักษณะเครือข่ายการศึกษา จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการ ต่อผู้มาขอรับบริการ ผู้มาติดต่อราชการ โดยมุ่งเน้นประสิทธิภาพของงาน และความพึงพอใจของผู้มารับบริการ โดยมีโครงสร้างการบริหารงาน กำหนดหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และจัดทำคู่มือ แนวทางการปฏิบัติงาน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมประชุม อบรม ศึกษาดูงาน เพื่อให้มีมาตรฐานความรู้ และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงาน มาตรฐานการปฏิบัติตน ได้นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนานวัตกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการพัฒนาส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะอาชีพ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning มีวิธีดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุมวางแผนเตรียมการ โดยวิเคราะห์จุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่นำไปสู่การปฏิบัติ และดำเนินงานตามปฏิทินการปฏิบัติงาน มีโครงการและกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขั้นตอนที่สอง ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ส่งเสริมครูให้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสื่อและนวัตกรรม จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้รูปแบบการสอน Active Learning มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา ขั้นตอนที่สาม ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล มีโครงการนิเทศภายใน เพื่อติดตามตรวจสอบ มีปฏิทินการนิเทศ และมีแผนการนิเทศติดตาม ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานเป็นระบบ เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศที่ได้มาพัฒนาต่อไป ขั้นตอนที่สี่ ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ครูใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการพัฒนาส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ โดยสร้างสื่อและนวัตกรรมแบบฝึกเสริมทักษะ และใช้รูปแบบการสอนแบบ Active Learning ขั้นตอนที่ห้า พัฒนาและปรับปรุงนวัตกรรมให้มีคุณภาพ เหมาะสมกับสภาพปัญหาที่ต้องการแก้ไข ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ มีพัฒนาการการอ่านออกเขียนได้ และมีทักษะอาชีพ ครูร้อยละเก้าสิบ มีนวัตกรรมการสอนในรูปแบบ Active Learning ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และได้คะแนนสูงสุดอันดับที่ สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ และสูงสุดอันดับที่ สิบเก้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า และคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ และสูงสุดอันดับที่สอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ สี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การประเมิน เอส เอ อาร์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลการประเมินในระดับดีทุกมาตรฐาน โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ได้รับรางวัล สถานศึกษาขนาดเล็ก ที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ระดับดีเด่น ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่